รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะหลายหน่วยงานก็มีความเป็นห่วงประชาชนค่ะกรมโยธาธิการและผังเมืองก็มีความเป็นห่วงประชาชนในเรื่องความปลอดภัยของเครื่องเล่นต่างๆนะคะรวมถึงอาคารสถานที่ที่รองรับประชาชนจำนวนมากในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะกรมโยธาธิการและผังเมืองจึงขอประชาสัมพันธ์เน้นย้ำพี่น้องประชาชนให้สังเกตความมั่นคงแข็งแรงของอาคารสถานที่ต่างๆรวมทั้งให้ความร่วมมือปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ควบคุมหรือป้ายแจ้งเตือนต่างๆหากพบเห็นความชำรุดบกพร่องก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบทันทีค่ะและนอกจากนั้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็มีความห่วงใยประชาชนเช่นเดียวกันค่ะในช่วงเทศกาลลอยกระทงก็เป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอุบัติภัยทางน้ำเช่นจมน้ำเรือล่มโป๊ะพลิกรวมถึงจะมีผู้ใช้บริการทางเรือมากกว่าปกติเพื่อความปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ขอแนะนำการปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆนะคะอย่างเช่น ป้องกันอุบัติภัยทางน้ำในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้ผู้ที่จะไปลอยกระทงก็ควรจะเลือกสถานที่ลอยกระทงที่ปลอดภัยนะคะอย่างเช่นท่าน้ำก็ควรจะเป็นท่าที่มั่นคงแข็งแรงโป๊ะเรือก็เช่นกันนะคะ และตลิ่งที่ไปลอยกระทงก็ไม่ควรจะสูงชันจนเกินไปค่ะและนอกจากนั้นควรจะมีที่กั้นหรือว่าราวจับเพื่อป้องกันการพลัดตกลงน้ำได้นะคะ